NISSAN ALMERA บ้านก็ลงล่างว่างชื่อรถ NISSAN ALMERA นะคะ หมายเลขตัวถังหมายเลขเครื่องยนต์ก็ดูจากที่อ้อลงไว้ให้
ประมาณเดือนหนึ่งก่อนหน้านี้มีอีกที่หนึ่งเซลล์เขายังไม่ค่อยเข้าใจกับสิ่งของที่เขาจะขายให้เราครับอธิบายให้ไม่เคลียร์แล้วก็เหมือนเอกสารที่ให้มาเซ็นสัญญาอย่างเงี้ยครับเขาก็ไม่ได้มาตัวเองไม่ได้มาอธิบายอะไรให้ฟังก็ให้แต่ พนักงานที่ดูแลในแต่ละเรื่องเนี่ยมาแต่เขาไม่ได้มาเป็นคนกำกับดูแลหรือว่าให้คำอธิบายเราเองอะไรเงี้ยครับ พอลองคุยกับ ทาง เมกาดอนเมืองครับคิดว่าพวกโปรโมชั่นแล้วก็การ service พวกเนี้ยครับมันดีกว่าที่อีกที่หนึ่งที่ไปดูมาก็เลยตัดสินใจมา ดูแลดีครับเพราะว่าพี่ๆเขาก็ไปถึงที่คอนโดเองอะครับไปอธิบายแล้วก็เซ็นเอกสารที่คอนโดเลยครับ ก็อันแรกก็คือความคุ้มค่าครับเพราะว่าในกรุงเทพอย่างเงี้ย อีโคคาร์ก็น่าจะเป็นสิ่งที่ตอบโจทย์คนในกรุงเทพครับแล้วก็พวก ค่างวดรถหรือว่าเงินที่ใช้ออกรถอะไรเงี้ยก็ไม่ได้ใช้เยอะเลยอะประมาณ40,000 บาทครับ ก็ฝั่งการขายเนี่ยครับการอธิบายข้อมูลหรือว่าการคอยติดตามลูกค้าหรือว่าแม้กระทั่งการช่วยแก้ปัญหาว่าช่วงบางทีก็จะอาจจะส่ง มอบรถช้าแต่ว่าก็ลองคุยกันดูว่าอาจจะขยับเลื่อนอะไรอย่างเงี้ยครับก็มีการแจ้งข้อมูลกันก่อนล่วงหน้าอะไรอย่างเงี้ยครับ
ถ้าคุณบาสรถใช้รถไม่เยอะฮะถ้าวิ่งไม่ถึง7,000โล หรือยังไม่ถึง6 เดือนเนี่ยขึ้นอยู่กับระยะทางก่อนก็ได้นะสมมติถ้า6 เดือนยังไม่ถึง7,000ก็เข้าก่อน
ก็สำหรับโปรโมชั่นตอนนี้ครับก็คือว่าเข้าใจว่าน่าจะเป็น โปรโมชั่นที่ดีที่สุดที่ดีที่หนึ่งในตอนนี้ครับในการออกรถหรือว่าการได้รับ service ที่ดีอะครับ
อยากให้คะแนนความพึงพอใจอะค่ะ10 คะแนนเต็ม
หนึ่งให้ 10ครับ
ขอให้10เลย